ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีคือที่ใจ ในใจร้อนรน เจอความรักที่เวียนวน หยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งตามหัวใจทั้งคืน อะไรที่ร้อนร้อนก็คงไม่กวนหัวใจ อะไรที่ลึกๆก็คงจะจางหายไป อาจมีคือที่ใจ ในใจร้อนรน ในความรักที่เวียนวน หยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนที่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งตามหัวใจทั้งคืน อาจมีคือที่ใจ ในใจร้อนรน เจอความรักที่เวียนวน หยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนที่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งตามหัวใจทั้งคืน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งตามหัวใจทั้งคืน
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เอหนูอยากฝากผลงานอะไรไหมลูก มีผลงานอยากฝากไหมคะ เชิญเลยลูก อ่าไม่มีนะอ่ะติดตามได้นะ ถ้าเกิดชอบน้องข้าวหอมและน้องเปเป้เนาะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook นะคะ จะได้รู้ว่าน้องไปโชว์ตัวที่ไหนบ้างนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวให้คนสวยสองคนนี้ไปพักผ่อนก่อนนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ